ครอบครัวสุขสันต์ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องสร้างเอง ไวท์แชนแนล ขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมรับฟังการถ่ายทอดเทคนิค โดยวิทยากรทรงคุณภาพเปี่ยมด้วยประสบการณ์ เพื่อสร้างครอบครัวให้เป็นที่โปรดปรานของอัลลอฮ์พบกับอาจารย์ซิดดีก มุฮัมมัดซาอีดในหัวข้อเทคนิคพิชิตใจสามีภรรยา และเทคนิคสร้างสวรรค์ในบ้าน โดยอาจารย์บับลีอับดุลเราะห์มาน ในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมอิมพีเรียล จังหวัดนราธิวาส เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พิเศษภายในงานจะมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบี นอกจากนี้มีการจำหน่ายสินค้าจาก ไวท์แชนแนล และรับสมัครสมาชิก White Member ใครวางแผนจะมีครอบครัวหรือมีแล้วแต่อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์ยิ่งขึ้นต้องมาฟัง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ ณ โรงแรม อิมพีเรียล จังหวัดนราธิวาส ราคาบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จองบัตรและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ หก คุณมรวาน ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง แปด แปด สี่ คุณอลัน
هذه الجنة نعيمها أحلى من كل ملذات الدنيا.